นัดโคกระเบือพี่น้องทั้งอันโคกเจริญอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้องมื้อนี้ควายหลายเด้มื้อนี้แวดกับเขาคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งราคาควายมื้อนี้เป็นจังไดพี่น้องขึ้นหรือลงหรือลงส่งที่ไว้ แต่ว่าห้อยเวียดก็ ซื้อไปใกล้เบิดแล้วล่ะ
นิดเดียวเลี้ยงอีกบ่ฮอดปีก็สูงร้อยสี่สิบก็ได้หลายหมื่นแล้วนะเจ็ดแปดหมื่นจะบ่ได้นะบ่เอา
บ่ควายพอพัน
ครับครับถ้าเบิ่งบ่เชื่อผมเบิดได้ได้บางเลยนี่
อืม มันบางแล้วติ
เบิดแล้วครับนี่บางแล้วนี่เห็นบ่นี่
อืมเฮ็ดพอพันธุ์อะไรเด้เนาะ
นิดเดียวนี่เต็ม
ลูกบอกหยังล่ะนี่
ครับ ลูกบักร้อยขามน้ำโขอันนี้ทะเลนะครับเด่นน้ำทะเลเห็นไหม
บ่
ครับ
โอ้จักบาทละราคาเพิ่น
ห้องไว้สามสิบเอ็ดหาร้อยครับ
โอ้สามหมื่นเอ็ด ห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง
เบิ่งหน้าตาเพิ่นเนี่ยพุ่นน่ะคมแท้
เนาะ เฮ็ดพอพันธุ์ได้นาดีอยู่พี่น้อง
หน้าตาดี
มันได้จักปีแล้วอยู่เพิ่นนี่
ครับมันอัน จะเข้าสองปีกว่านี่แหละครับ
สองปีแล้วเนาะสูงร้อยสามฮอดมาหรือร้อยเศร้า
ร้อยสามสิบห้าครับ
ความสูงร้อยสามสิบห้ามันอ้วนแล้วคือเตี้ยเนาะ
อ้วนบานนี่มันจะจะน้อยกับสัตว์บานอีกอีกอีกว่าฮอดห้าเดือนเลยสัตว์เป็น
เนาะ โอ้ถ่ายบางไงพี่น้องเนี่ยเบิ่งข้างหลังข้างหน้า
จริงเลยคือพอพันคือพอพันอยู่คอกนะ
อันนั้นเวลา
อืม
ครับ
ไอ้จับอย่ายกเขามันขึ้นสูงเวลามันย่ำเวลาเฮาทายนั่นมันบ่สวยมันบ่เห็นทรงเขามัน
บ่ โอ้ มันบ่สวยเนาะมันบ่เห็นทรงติ
บอครับ
ถ้าเห็นเขาทรงเสียเนี่ยมันจะสวย
โอ
อ๋อค้รับ
อืม
นี่พี่น้อง
บางอยู่ในคลิปเนี่ยขอยอยากให้เจ้าอยู่ว่าสิโทรไปให้เอาอยู่
บ่ บ่โทรให้แน่เว้ย
อืม
ให้พูด
ย่ำเวลาจับผู้จับก็ยกขึ้นมันยกขึ้นไปใส่ศาสตร์บ่บ่ได้อยาก
โยกขึ้นแงนขึ้นติ
อัน
เบิ่งข้อเบิ่งข้างมาเด้อ
อยากเบิ่งหน้ามันพี่ติ
แม่น
โอ้เพิ่นว่าอยากเบิ่งหน้ามันเนาะมันจังสวยเนาะ
แม่น
จับพอดีเนาะ
อืมจับพอดีนี่
นี่วะต้องอยู่เนาะครับ
เออนี่แหละพอดีนี่แหละไปจับ
แค่นี่ก็จับแบบอันนี้เงยขึ้น
แงนขึ้นเนาะเจ้าก็บ่โทรให้ผู้ด่าเนี่ยเว้ย นี่ว่าโทรมาด่าผู้ผู้
ปวดไข้
ผู้ไทยนี่แหม ผู้ไทยก็ไทยบ่เป็นบ่ติ
ครับ
ส่งกัน
ก็ให้ผู้
โอ้ยมากันสุกอยาก
โอ้ เพิ่นว่ายกคือย่านมันบ่สูงบ่เพิ่นว่า
ยันบ่สูงเลยครับยันบ่สูงก็เลยฮอดร้อยห้าสิบเออ
เนาะย่านมันว่าเพิ่นว่ามันต่ำแหม โอ้พี่น้องงามเลยน่าเปิดดีเท่าใดก็ราคา
ยันบ่ฮอดร้อยห้าสิบ ครับ ห้องไว้สามสิบเอ็ดห้าร้อยครับ
สามสิบเอ็ดห้าร้อยเนาะผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ครับผม ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสามพี่น้องงามๆอยู่พี่น้องตัวนี้เฮ็ดพอพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องด่วนๆเด้อผู้อื่นเอาก่อนเด้อเขาเจ้าแห้งซื้อรถสามหมื่นนั่นมันอ้วนแท้
เวียนเฝ้า อันตรายนั่น ไหม เออ เออมันใหญ่จนอันนี้
มันอ้วนเด้มีแต่เนื้อพุ่นน่ะ
มีอยู่บ่เก็บหน่อยๆจะซื้อ
ไม่รู้
ซื้อซื้อ
ลอตเตอรี่
สามหมื่นนี่
สามหมื่น
นี่ไป สิพาใส่ไปเอาไม่รู้ความมันอยู่เฮือนน่ะซื้อแปดหมื่นหา
รอดหาพันได้ไหมเพิ่นว่า
ก็ยังว่าข่อยมาเศร้าหา
บ่
ร้อยห้าพันได้เพิ่น
ให้ราคาเดียวเขาเจ้าติก็สูงอ่อนยังให้ต่ำกว่าเจ้าเนาะเขาเจ้าให้รอดเสียสีแล้วว่าติทั้งไผแล้วนี่ของคนสวย ของสาวเฟิร์นเพิ่นว่าของคนสวยเพิ่นพี่น้องเนาะ
ตัวรอด
ไฟงาม
เปิดหัวเลย
เนาะเลยรอลูกโตฟูป่ะ
นี่ละลูกอะ
เก้าเจริญเนาะนี่พี่น้อง
ครับเอกสารครบเลย
เอกสารครบใบเกิดได้จักเดือนแล้ว
สิบห้าเดือนเนี่ย
เพิ่นว่าสิบห้าเดือนเพิ่นแห่งห้าอยู่เมื่อกี้นั่นเท่านะว่า จะยกหนามันสูงหลายบ่เห็นหน้าเขาเอาส้นเวียดตายละบาดนี่
เป็นว่าผู้ให้ยกหงา
เออเพิ่นว่าบ่ให้ยกหน้าสูงบ่เห็นเขา
ไม่เห็นหน้าเขามันเลย
มันบ่เห็นหน้าเขาคนถ่ายอยู่เมื่อกี้
เขาบอกว่า
ว่าจะโทรมาด่าคนถ่ายอยู่ว่าซั่นนี่พี่น้อง
เขาส่งเสียเขาส่งเสีย
โอ้งามพี่น้องเขาเปิดดีเนาะ
เขาเปิด
เขากายหูเนาะเนาะ
กายหัว
ได้จักเดือนแล้ว
สิบห้าเดือนนี่ไง
เพิ่นว่าได้สิบห้าเดือน
สูงร้อยสามสิบหก
ความสูงร้อยสามสิบหก
ครับ
นี่พี่น้อง
แข้งขามาเต็มเลยล่ะ
เนาะ
ผิวดี
ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาเขาเปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้น้อยๆนึงสามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันพี่น้อง
พร้อมส่งพร้อมส่ง
เนาะพร้อมส่งเด้อ
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้องที่สวยเลยสำหรับผู้ใดมักไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้พี่น้อง
นั่นอีกตัวหนึ่งกับลูกเก้าคือกันนี่เนี่ย
อันนี้ก็แม่ตัวแม่หรือผู้นี่
แม่แม่แม่สาว
ตัวแม่ความสูงเนี่ยตัวนี้
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวก
เพิ่นว่าร้อยสามสิบสามบวกลูกเก้าเจริญคือกันเนาะ
แม่นแม่นลูกเก่าจะเริ่มไปเลย
นี่พี่น้องมีเอกสารครบพร้อมเรียบร้อยพี่น้อง เป็นตัวแม่ตัวนี้จักเดือนตัวนี้
ตัวนี้ก็สิบสิบห้าเดือนนี่กันสิบห้า
เพิ่นว่าสิบห้าเดือนนี่พี่น้อง
แข้งขามา
เนาะ
คือกันละตัวนี้
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
แข้งขาอัตลักษณ์แต่ว่าเพิ่นนี่หางลาม
เป็นตัวแม่ โอ้หางกายน้องเนาะ
เออหางกายรองเออ
ตัวนี้หางยาวหางใดหางพี่น้อง
ขอบใจหาง
แต่ว่าก็เนื้อหนังก็มาอยู่แข้งขา
ราคาขันว่าแพงเด็ก
ราคาเท่าไหร่
เจ้าเก่าเปิดไว้นะ
ห้องไว้เศร้าเก้าเนาะ
ตัวได้หมดเมื่อ
เพิ่นว่าราคาเศร้าเก้านี่ยังต่อรองได้อีกพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
คันคันซื้อกันด้วยนี่พอถึงเศร้าเก่า
โทรมาหา ฮะ หันซื้ออยู่ในตลาดฮอดมาฮอดเศร้าเก้าเนาะ
บ่บ่
พอบักเบนพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพี่น้อง
ครับผมเป็นกล้วยงามครับ
ครับครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งในเขามันมันกินยาได้บ่ล่ะนี่มันบ่ค้ำบ่โอ้บ่ค้ำเนาะ
ครับ
มันเดินมาทางนี้เนาะมันก็ง่ายขึ้นเนาะ มันสูตรใดนี่เขานี่แม่
โบราณโบราณ
เนาะ เป็นของแท้เลยเนาะ อืม โอ้มันน่าจะออกตรงๆเนาะ หันตรงมันบ่คือหมูเนาะ นี่แหละมันจังได้แปลกๆของใดของไผล่ะตา
มันเป็นตู้มันมัน
บ่มันบ่แม่นตู้แล้วของเขายาวปานนี้ อืม บ่แต่เคียงเนาะ มันย้อนลง อืมแข็งบ่ บ่ติงเนาะ โอ้เขาแปลกพี่น้อง ของไผพอเฟี้ยงของเจ้าบ่นี่
พี่ครับพี่ของผมทั้งในสามตัวครับ
โอ้นี่บ่แม่นเนาะโอ้ยเวียดเอาเรา
เวียดเอาแล้วนั่นเวียดนั่นเอาแล้ว
โอ้ยเวียดนี่บ่เอา
เวียดนี่เอาแล้วเวียดนี่
องค์นี้เอา
เวียดนี่เอา
โอ้เขามาค่อยแปลกเนาะโอ้แม่นแหละเพิ่นสีเหลืองเนาะ ตะปีสีเหลืองเวียดเอาแล้วพี่น้อง
พี่พี่พี่ของผมพี่
นี่ลูกลาเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ชุดสามเนี่ยครับชุด ลูกสามตัวครับผ่านแล้ว
เพิ่นว่าลูกสามพันแล้วว่าซั่น
ลูกกกมันเป็นตัวแม่
อืมลูกอันนี้ตัวที่สองเนาะตัวที่สาม
สองสามเนี่ยครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงร้อยสี่โค้มสามนี่เนาะ
โค้งสามเนี่ยครับ
นี่พี่น้องตัวลูกตัวสุดท้ายนี่ลูกแม่เนาะ
เปิดไว้สามสิบแปดครับเนี่ยพอสี่หมื่น
สามหมื่นแปดพันเนาะ
สามสิบแปดพัน
สามสิบแปดพันพี่น้อง พี่น้อง ลูกสามโตสามพัน
ผม ผมมันหิวโหย
เนาะบริษัทบริษัท มันอันเลี้ยงอันบ่ค่อยดีปานใด
หกหนึ่งแม่สอง
มันอึดหยาเนาะ เทิกหนึ่งแม่สองเนาะราคาสามหมื่น
แปดครับ
สามหมื่นแปดราคาต่อได้เนาะของพอเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ต่อรองได้อยู่ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาพอเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจติดต่อพอเฟืองได้เลย ต่อได้หน่อยๆครับ
เพิ่นว่าต่อได้อยู่สามตัวพุ่นเด้อพี่น้องสิบแปดบ่หรือเศร้าแปด
ต่อได้อยู่ไป
ซับแปดซับแปดซับแปดครับนี่
โอ้ไฟงามพี่น้อง
กล้วยงามมันนี่
เศร้าแปดเพิ่นว่า
ครับ
หน้างามๆเลย
หน้างามหน้าตางามนี่
หน้าตางามมันได้จักเดือนแล้วจักปีแล้วอายุเพิ่น
กล้วยได้สองปีไปไป
สองปีไปอายุเท่าไหร่นี่สองปีเนาะ
ครับสองปี
ความสูงเด้บัดนี่
ร้อยสามหก
สูงร้อยสามสิบหกราคา
ราคาเปิดไว้ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันพี่น้องเป็นตะเลี่ยงนี่พี่น้อง ราคาในห้องไว้เนาะต่อรองเลยเนาะ
ครับ
ของพออย่างเนาะ
พออุทัย
พออุทัยเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่ ห้าสามสี่เหรอ
ห้าสามสี่จะบอก
เออ <laughs> ต่อไปเป็นยังบัดนี่
เก้าสาม
เก้าสาม
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดพี่น้องพออุทัยเนาะ
พออุทัยครับ
พออุทัยคำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ
มากล้วยงาม
เป็นว่างามผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นพ่อเฒ่ามาบาด
เออ
เปิดเพลงหัวลาคือเลยโอ้ยพ่อเฒ่ายิ้มว่าไอ้เพื่อนพ่อใจ
โอ้
สัวมันจะโดนลงมาจับหมดเลยนี่
เขาไปละเขาไปละ
สัว
โอ้แม่ลูกนี่นั่น เจ้าบาทละหัวหน้า
ผมอยากได้สักแปดครับ
สองตัวแม่ลูกนี่เนาะ
ครับผม
สามตัวแม่ลูก
ฮะ
สามตัว
สองตัวนี่
สองตัว
สองตัว ลูกเพิกลูกเพิกพี่น้อง สองหมื่นแปดพันสองตัวตัวแม่นั่นเด็ดสัน
ตัวแม่เนี่ยอยากได้เศร้าหนึ่งครับ
ตัวแม่นี่เพิ่นว่าไว้เศร้าหนึ่งพี่น้อง แม่นี่แม่นี่เศร้าหนึ่ง แม่นางพี่น้องแม่นางราคาเศร้า เศร้า อันนี้สองหมื่นแปด เศร้าแปดราคาต่อรองเลยเนาะ เบอร์เขาเบอร์ไหนละบาทนี่ ศูนย์ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ หอยโลดพี่น้อง ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลย สองหมื่นสองพัน ลูกตัวแรกบอกลูกตัวที่สองแล้ว เพิ่นว่าลูกแรกลูกแม่ย่างดีบ่
แม่ย่างดีใส่เมาให้ย่าง
ใส่เมาให้ย่างคักเพิ่นว่า นี่พี่น้อง เศร้าสองว่าติ สองหมื่นสองพัน ราคาห้องต่อรองเลยพี่น้อง ลูกก็สิบเอ็ดแม่ก็สิบเอ็ดบ่ เนาะ แล้วจะสิตีเอาเพิ่นว่า ราคาเศร้าสองต่อรองได้หลายอยู่เพิ่นว่าของพ่อใหญ่งาเบอร์เฮาเบอร์อะไรพ่อใหญ่งา เบอร์เก้าเบอร์ใดล่ะ
เก้า
เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์มาจือเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง สองสองหก สองสี่หนึ่งศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลย อืม
ซื้อซื้อหมื่นหนึ่งครับเนี่ย
ซื้อมือหนึ่ง
มีกำไรขาย
ทุนมันมามือหนึ่งแล้วเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า หมื่นหนึ่ง มีกำไรให้กำไรมาขายเลยเนาะ
เอามาอีกเด้อ เอามาอีก
เป็นแม่ม่านหรือแม่แม่ลูก
แม่นางแม่นาง
โอ้แม่นางเนาะ โอ้ลูกยังล่ะนี่ โอ้มีใบเนาะ เอกสารเก้าเจริญคนตัวนี่ ได้จังมือแล้วมันออกได้จักปีแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่าๆแล้วเนาะเป็นแม่นางเก้าเจริญสูงเท่าไหร่
ร้อยเศร้าห้า
ความสูงร้อยเศร้าหาพี่น้องถ่ายได้ดีบ่เบิ่งถ่ายก่อน อืมถ่ายหนาดีเนาะ ถ่าย หนาพี่น้องขาไปถือเสือกขาหัดเสือก
ถ้าหัดเสียกเพิ่นเพิ่งแยกแม่
เนาะ
เออ
เท่าใดราคาเพิ่น
โอ้ยเปิดไว้เช้าสาม
สองหมื่นสามพันนี่เนาะราคาห้อง
อนาคตขายอนาคต
อนาคตเพิ่นว่าสองหมื่นสาม
ตะกี้ว่าได้ได
พี่น้องงามเด้อนี่ราคา เศร้าสามเพิ่นว่าราคาต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้
ของพอบุญชูเบอร์ติดต่อด้วยพี่น้อง
กิโล
โอ้ยบาทนี่เบอร์บาทปีนมาดีๆเด้เพิ่นว่าส่งฟรีห้าสิบโลว่าซั่นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
ศูนย์หกห้าสามหนึ่งหกหก ห้าสามศูนย์เนาะนี่พี่น้องผู้ใดสนใจ
ว่าพัดนอพัดมัน
โทรเข้ามาหาห้อยบุญชูเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกมันมีสายลูกมันมีสาย
เออ นี่พ่อแม่พันเพิ่นเพิ่นว่าราคานี่ส่งได้อยู่ห้าสิบโลว่าซั่นพี่น้อง เป็นมูล่าเนาะ ออกดำๆมูล่าโอ้เขามูล่านี่เขาเนี่ยนี่เนาะ เท่าใดละตานี่
โอ้ยอยากได้เจ็ดพัน
เจ็ดเจ็ดพัน สิบเจ็ดเนาะ เป็นมูล่าพี่น้องแต่ว่าสูงอยู่ดิแข้งขาดีอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นมูล่านี่โก ราคาห้องไว้สิบเจ็ดนาะตาเนาะ ของพอเพื่อนพี่น้องหมื่นเจ็ดพันราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้า
ที่ไปเกิดเพื่อ
ศูนย์สี่ห้า สี่หนึ่งเก้าสองของพอเพื่อนด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นควายแม่เด้แต่ว่ามันเห็นสายบูลา นี่พี่น้องโทรเข้ามาได้เลยของแท้มีบักทั่วเนาะ
แม่น
สิได้หลายปีเลยเนาะมันยังเขาแบบอยู่เนาะ
ไอ้กล้วยอยู่บ่ต่ำกว่า ห้าปีแล้ว
มันมีลูกบ่นี่
มีจังได๋คุยเถอะ
เอาว่านาคือนาควายแม่ ลืมเบิ่งหำมันเนาะ โอ้เนี่ยเบิ่งนานาควายแม่แม่
โบราณโบราณก็ครับ
ควายโบราณของแท้เวียดเอาบ่ล่ะนี่
บ่ห้องตัวรอเพิ่นว่ามันสิขี่ขึ้นสวรรค์มัน
โอ้จิชี้ไปสวรรค์พุ่นน่ะ
แม่น
ตัวเถิกเด้พี่น้องบ่แม่นตัวแม่เด้ โอ้เนี่ยเบิ่งคือควายแม่นี่บ่แม่นเนาะ
ขี่ขึ้นสวรรค์
เพิ่นห้องจักบาทล่ะนี่
สี่พัน
สี่พันซื่อๆนี่
แม่น
ห่วยมันพ่อไปเฮ็ดยาแล้วบ่ ฮะ
ว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นขี่ขึ้นสวรรค์
สิขี่ไปสวรรค์พุ่นอ่ะ บาดพี่น้อง ควายเผือก
แสดงว่าเพิ่นซื้อแล้วตัว
เนาะเพิ่นสิซื้อกันแล้วล่ะเพิ่นว่าหัดขายแพงๆให้เวียดเนี่ยจะขายถือเขาเจ้าหลายว่าซั่น
ขายบ่ได้
ฮะ
แต่ห้องก็ยังห้อง
บ่
บ่ได้ห้องหลายเนาะ
ห้องบ่ห้องห้องพานเขาก็ยังบ่ถามอยู่
หลายเด้ยังบ่ถาม
เป็นน้ำคนไทยล่ะขายเขาถือว่าซั่นเขาว่าของเขาก็เลยได้ใจเขาว่าซั่นว่าแม่นาง
จาน
เขาจานพันสูงร้อยเท่าใด
เออสูงห่วยบ่ได้วัดเด้อบาท
บ่ได้วัดไว้เนาะ แต่ว่าเป็นแม่นางอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งหน้ามันความสูงร้อยเศร้าหาราคาอยู่เศร้า
สองหมื่นต่อได้เบิด
สองหมื่นยังต่อได้อยู่ บัดที่ขายจะแท้แล้วบ่ฮอดดอกเนาะ
บ่ฮอดลดลงมาแล้ว
ลดลงมาแล้วเพิ่นว่าเบอร์ติดต่อเบอร์
แปดศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์พอเน่าเนาะเพิ่นว่าห้องไว้ซื้อดอกบางขายมันขายได้ เพิ่นต่อกันอยู่เป็นควายเถิกใหญ่ คือสามหมื่น
หมดตัน
เก้าพัน
ขาดย่อมขาดห้าร้อย
เก้าพันหาขายมันบ่
กันนั้นครึ่งมากกันนั้นเก่ากลับกันเออไปสิไปห้าร้อยเด้
ซื้อรถซื้อรถซื้อรถบักใหญ่นึงเว้ย จวด อ่าเห็นบ่
สามหมื่นห้าครับขายเศร้า ขายห่างว่าซื้อดอก
เออ
ของฝาก
ของฝากห่างว่า ซื้อสามหมื่นหาเขาขายเศร้าเก่าแล้วว่ะ
ได้กำไรบ่มีไผว่าว่า
เออ
กูไม่นี่กูขายแต่นี่แล้วกูได้กำไรห้าพันหกพันบ่มีไผ
มึงไผว่าจักเที่ย
ขาดทุนนี่
ขาดทุนน่ะเว้าดู
สองพัน
เออ องเฮ้ยว่ามึงไผว่าดอกได้กำไรว่าใส่มิแต่ว่าขาดทุน
แม่นบ่
เออ
ได้กำไรห้าพันหกพันบ่มีไผบ่
เอออันขาดทุนน่ะบอกหมู่ไว้แท้
ขาดทุนสองพันสามพันพุ่นล่ะ
เออเวียดนามมารับซื้องัวซื้อควายอยู่ทางโคกเจริญพี่น้องนี่เพิ่นก็ได้หลายตัวเพิ่นกากสากอยู่เพิ่น ล่อนี่ ขึ้นรถ เดี๋ยวเขาเจ้ากำลังไล่ซื้ออยู่ เจ้าหน้าเขาเจ้าก็ขึ้นรถแล้วพี่น้องเห็นบ่ ก็ได้หลายคือเก่าว่ามันสิเบิดบ่เบิดยังลังมาเรื่อยๆพี่น้อง ควายได้ขายควายเลี้ยงนี่ขายบ่ค่อยออก แต่ว่าควายเนื้อนี่ขายดีพี่น้องแต่ว่ามันมีเวียดนามเขาเจ้ามาซื้อเขาก็เจ้าตีราคาเนื้อเบิด บ่มีควายเลี้ยงพี่น้องช่วงนี้ งามอะไรก็เป็นเนื้อเบิด ควายเลี้ยงบ่มีช่วงนี้เนาะคนซื้อเลี้ยงบ่ซื้อ ตีเป็นเนื้อเบิดเลยมันบ่
ขายไม่ใช่ขายเนื้อ
มีแต่ขายเนื้อนี่งามๆมันสิเนื้อเป็นเนื้อพี่น้องเศร้าเก่าเด้ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะ แต่ว่าให้เป็นงัวเนื้อนั่นได้ขายดีควายเนื้อนั่นได้ขายดีพี่น้อง แต่ว่าควายเลี้ยงช่วงนี้เงียบๆอยู่ยังบ่มีผู้ใดมาว่าอยากซื้อไปเลี้ยง ก็มันได้ใจเวียดนามแล้วบัดเขาเจ้าก็ขนออกแล้วบัดเนาะสีด
บ่บ่บ่เลี้ยงบ่ขาย
สีดแล้วบ่ขายมันบ่ได้กำไรติ มัน มันต้องปรับค่าสีดด้วยเนาะ
บ่ถือตัวละหมื่นเนาะ
บ่นี่บักใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ก็ต้องปรับค่าฉีดเนาะ
เพราะกันอยู่สีถาดปรับ
ปรับมันแล้วต้องปรับเลยไผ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 ละฉีดล่ะ
ก็ได้สองสามพันแค่นั้นเอง ก็ได้
ไผละฉีด
เรียบ
เอาห้องมันมาไหมห้องมาปรับ ภาษาอังกฤษนิสัยตัว
มันทีที่ใส่กันอยู่อยู่ไปรับเหมือนเล่าเอิญมาสีดเล่าเอิญมาเลยเหรอ
แมน แมนบ่ได้เลยต้องต้องต้องเนาะตามตามกติกาเนาะห้ามฉีดถ้าบ่ได้ราคากัน
เราบอกก็ได้กับขาด เออ ถ้าว่าได้ราคาหามสีดเพราะยังเหมือนเรา
ว่าอยู่บ้านนี่เกือบตีเวียดเด้อยู่กุดเรือค่ำนั่น
ว่าจะไปตีเขา
ตีเดี๋ยวเขาว่ามันเฮ็ดผิดกติกา
คือเขาก็หามได้พัดไหนเด้
เขาเจ้าห้ามเขาเจ้าห้าม ตกลงอะไรจังเสียดเนาะจังแมนเนาะ
แม่น
บอกเจ้าสนามมาลบมาลบมาลบเด้อเพิ่นว่ามาเสียดแล้วบ่เอาเนี่ย เขาเจ้าว่าผิดกติกาว่าสั่น ต้องจ้างลบสามพันตัวละพัน คิดที่กติกามาเจ้ามารับผิดชอบแม่ก็สั่งซื้อให้เพิ่นเด้ เพิ่นบ่แล้วเด้ เพิ่นบ่แล้วเด้นี่เพิ่นว่าสีของเพิ่นทำให้เพิ่นเสียหายนี่นี่เจ้าของเพิ่นแถวนี่มาคุยกันเลย ขากันจังร้อยน่ะ ซื้อแล้วรถเพราะว่ามันผิดกติกาเฮามันเสียทั้งเพิ่นนี่ ก็สั่งมาเสียค่าปรับให้เพิ่น ปรับห้าร้อย มาเอาเงินมาจ่าย ควายเพิ่นนี่เด้พ่อใหญ่นี่เด้ เอา เพิ่นเว้าอยู่นี่เด้เนาะ
เจ้าของตลาด
เจ้าของตลาดแล้วเนาะ โอ้ระวังเด้อหมู่เจ้า นี่เด้เขาเจ้ามาฉีดพี่น้อง
ลงมากันแล้วลงมา
ไม่ให้มันของข่อยน่ะบ่แล้วข่อย
ยังบ่ตกลงยัง ต่อลูกเต็กเนาะ
เออ เขาเจ้าเว้าหลายหม่องอยู่เขาว่าทั้งสีชาติคือกันเขาเจ้าว่าจะไปอนามันมาสั่นเขาเจ้าว่า เอามาโลดมาสั่น แม่นนี่ดอก ไปตามใจมันตัวมันแหงเสียมันมันได้เปรียบมันเขาเป็นเจ้าของประเทศให้เขามาเหยียบเขาจังไดบัดนี้ เนาะ
โอ้ยจ้างก็บ่เสีย
โอ้บ่เสียกะสร้าง
กติ มันต้องมีกติกาไหมเนาะ บ่ไรบ่ไรเฮ็ดแบบบ่มีกติกาก็ใส่มันก็เป็นปลาเถื่อนเมืองเถื่อนเนาะ มันบ่ได้เด้ ห่วยมันของผมผมบ่ยอมผม
บาดผู้อื่นเขาบ่มาให้ดิเขาเห็น
เขาบ่ให้แล้วเขาโอนเขาซีไปแล้วเนาะ ให้เขาก็ให้ราคาเวียด
เลยบ่ได้ขาย
เป็นเสียของเขาเลยเด้อบัดนี้อ๋อจะให้เชียร์จะให้กรรมการ
เกี่ยว
จะให้เจ้าของตลาดเชียร์ดูหลายแม่นบ่
เออใจเขียวดูหลายคันตกลงกันบ่ได้จะเฝ้าฉีดสเปรย์นั่นมัน
มันมีกติกาอยู่เนาะ นั่นเพิ่นว่า
อ่า
นี่เจ้าของตลาดเพิ่น
แนวอันพันได้แล้วล่ะฉีดล่ะ
เสียหรือบ่ได้เนาะ
ฉีดแล้วมันบ่ได้ตามผู้ขายเขาจะขายเขาก็บ่ให้ดิ
แม่นของเขาก็เสียหายเนาะมีตำหนิเนาะ
อ่า มีแต่บานนี่ฉีดสเปรย์แล้วมันลบยากบานนี่
ลบบ่ได้แล้วบ่นี่
เขาต้องเป็นพันหมดเด้
จ้างเป็นพันเลยยังว่า
ปฏิว่าปฏิว่า
นั่นล่ะแจ้งไปแล้วเนาะประกาศไปเลยแบบนี้
บ่บ่ได้เข้าข้างผู้ใดนะ วันนี้นี่มันต้องตกลงกันให้มันเรียบร้อยซะก่อนมันต้องตั้งฉีดสเปรย์
เพิ่นว่าตกลงราคากันเรียบร้อยกันยังเสร็จ เออนั่นล่ะมันถูกต้องเนาะ
มันต้องถูกต้อง
ต่างฝ่ายต่างเอามาขายมันบอกผู้ซื้อก็ต้อง
เพราะผู้ซื้อก็อยากได้ผู้
ขายก็อยากได้คือกัน
ผู้ขายก็อยากได้กำไรคือกัน
ตกลงกันแล้วเนาะไงเนาะจังเสร็จเนาะ
ตกลงจังสี
เออ
ว่ายามใดก็ว่ากันเจ้าของสนาม
อันนี้กรรมการมาเชียร์อยู่ตลอด
เสียก็จักสิเสียมาจากไหนมันก็
เออ
มันเป็นกลางอะนะ
เออเป็นกลางแมนแมนแมน
เจ้าของสนามเป็นกลาง